Benz W204 นะครับ คันนี้เป็น C200 นะครับ กุญแจรีโมทกดล็อก กดเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ แต่เวลาเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ไม่มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลแล้วก็ตำแหน่งเกียร์นะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ และอีกปัญหาหนึ่งก็คือ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ หมุนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออะไหล่ที่เสียนะครับคันนี้จะเป็นตัวล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับล็อกคอพวงมาลัยนะครับ ผมได้ทำการถอดอะไหล่ที่เสียออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มาบริการรื้อถอดถึงที่ 1-2 ชั่วโมงเสร็จนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่พร้อมลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับทำให้ครบหมดนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบสตาร์ทครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้เลือกใช้ล็อกคอไฟฟ้าเป็นระบบ Emulator นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ รับประกันงาน 3 ปีนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกติทุกอย่างนะครับ คอพวงมาลัยล็อกหมุนไม่ได้นะครับ บิดกุญแจได้ปกติแต่ไฟหน้าปัดไม่มีสัญลักษณ์อะไรโชว์นะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์นะครับ บิดสตาร์ทเงียบเสียงไดไม่ทำงานมีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่ทั่วไทยนะครับ